สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่างเบิร์ต ร้านช้างโซลาร์เซลล์นะครับ วันนี้จะมาทดสอบ ตู้ control โซล่าร์ปั๊มขนาด 5.5 กิโลวัตต์นะครับ ตัวสีแดง output 13 แอมป์ ในตู้ control ชุดนี้ครับ มีวงจรผสมไฟก็คือว่า มีชุด grid glue ใช้โซล่าร่วมกับ ไฟฟ้า 380 โวลต์ จะทำการทดสอบนะครับ เปิด ไฟโซล่าเข้าก่อนนะครับ แล้ว ไฟสถานะ จะขึ้น off อยู่ เปิดสวิตช์ที่หน้าตู้ ไฟสถานะจะขึ้นไปที่ run แล้ว เฮิร์ตของอินเวอร์เตอร์จะวิ่งขึ้นนะครับ สังเกตที่น้ำที่ มอเตอร์ชุดนี้เป็น มอเตอร์ขนาด5แรงม้านะครับ 4 กิโลวัตต์ ตอนนี้คือใช้โซล่า อย่างเดียวนะครับ ผมจะทำการผสมไฟ3เฟสเข้าไป เพื่อที่จะทำให้มอเตอร์ทำงานได้สูงสุดกำลังสูงสุด เบรกเกอร์ตัวนี้เป็นเบรกเกอร์3เฟสนะครับ สังเกตที่น้ำ อินเวอร์เตอร์ก็จะทำงานเต็มกำลังนะครับ 50 เฮิรตซ์ run อยู่ สนใจตู้ control ปั๊มน้ำ DC โซล่าติดต่อได้ที่ช้างโซลาร์เซลล์พิษณุโลกและนครสวรรค์นะครับ